สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ครับ ทุกท่านครับ เราในฐานะพลเมืองไทยนะครับ วันนี้เราไปทำหน้าที่นะครับ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับสำหรับข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีข่าวสารจากกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ ในเรื่องของการยื่นอุทธรณ์การลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในรอบที่ผ่านมานะครับ กระทรวงการคลังได้มีการสรุปจำนวนผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับ ซึ่งมีการหมดเขตการยื่นอุทธรณ์แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ จำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์ทั้งหมดนะครับ มีทั้งสิ้นนะครับประมาณ 1,200,000 กว่ารายทั่วประเทศนะครับ ซึ่งทุกท่านนะครับที่ได้ยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับ กระทรวงการคลังแจ้งว่าจะมีการประกาศผลการยื่นอุทธรณ์นะครับในเดือนหน้าก็คือวันที่ 12 มิถุนายน 66 นะครับ ก็คอยติดตามผลกันนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็ขอแจ้งนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นกลุ่มที่เพิ่งจะผ่านสิทธิ์ใหม่นะครับก็คือกลุ่มอาชีพเกษตรกรนะครับกระทรวงการคลังได้มีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลายท่านคงได้รับทราบข่าวแล้ว แต่ถ้าว่าท่านใดยังไม่ทราบครับท่านใดที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่านนะครับแล้วท่านจัดอยู่ในกลุ่มอาชีพเกษตรกรก็คือมีชื่ออยู่ในเล่มทะเบียนเกษตรกรนะครับแม้ว่าท่านจะเป็นฐานะผู้ช่วยเกษตรกรก็คือไม่ใช่เกษตรกรหลักก็ตาม แต่ถ้าว่าท่านมีชื่ออยู่ในเล่มทะเบียนเกษตรกรนะครับ ขอให้ท่านตรวจสอบผลการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเดิมท่านไม่ผ่าน ตอนนี้ท่านอาจจะเปลี่ยนมาเป็นผ่านก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีการปรับหลักเกณฑ์นะครับ จะถือว่าท่านเป็นเกษตรกรเต็มตัว ท่านจึงมีที่ดินได้นะครับ สูงสุดนะครับก็คือกรณีคนไม่มีครอบครัวก็คือ 10 ไร่ ถ้าหากว่ามีครอบครัวก็คือ 20 ไร่นั่นเองนะครับจากเดิมนะครับมีการตีความว่าท่านไม่ใช่เกษตรกรนะครับ จึงมีที่ดินได้เต็มที่ก็คือ 1-2 ไร่เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตรวจสอบผลดูนะครับทางเว็บไซต์ก็ได้หรือที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้นะครับ ซึ่งมีผู้ที่ผ่านสิทธิ์ใหม่ที่เป็นเกษตรกรนะครับ ประมาณ 400,000 กว่ารายทั่วประเทศนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ได้รับทราบผลแล้วนะครับ ขอให้ท่านรีบยืนยันตัวตนนะครับ โดยมีกำหนดเวลานะครับ ถ้าหากว่าท่านใดยืนยันตัวตนภายในวันนี้นะครับ ก็คือ 14 พฤษภาคมนะครับท่านจะสามารถใช้สิทธิ์เดือนแรกนะครับในเดือนนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 18 พฤษภาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ แต่ถ้าว่าท่านใดนะครับไปยืนยันตัวตนไม่ทัน 14 พฤษภาคมนะครับ ก็ยังสามารถยืนยันตัวตนได้เรื่อยๆนะครับ โดยถ้าหากว่าท่านยืนยันตัวตนก่อนวันที่ 26 พฤษภาคมเดือนนี้นะครับ ท่านก็จะได้เริ่มใช้สิทธิ์นะครับในวันที่ 1 เดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้านะครับ โดยจะมีการทบวงเงินย้อนหลังย้อนไปจนถึงเดือนเมษายนเลยท่านยังไม่ได้ใช้สิทธิ์จำนวนกี่เดือนจะมีการทบย้อนหลังให้นับไปจนถึงเดือนเมษายนเลยนะครับ เช่นถ้าหากว่าท่านเริ่มใช้สิทธิ์เดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะทบย้อนหลังของเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาด้วย แล้วก็รับของเดือนมิถุนายนด้วยก็จะเป็น 900 บาทนั่นเองนะครับ ก็คือเดือนละ 300 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านนะครับยืนยันตัวตนทันภายในวันนี้นะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 18 พฤษภาคม จะถือว่าท่านได้รับสิทธิ์ย้อนหลังก็คือเดือนเมษายน รวมถึงได้รับของเดือนพฤษภาคมด้วยก็จะเป็น 600 บาทนะครับเรื่องต่อไปนะครับขอแจ้งสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับก็คือผู้พิการนะครับที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ก็จะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับ200 บาทนะครับเป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะครับแต่ถ้าว่าท่านใดนะครับไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์ไว้นะครับจะมีการเปลี่ยนมาจ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการ แต่ถ้าว่าท่านใดรับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดนะครับก็คือไม่มีบัญชีธนาคารเลย จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเปิดบัญชีให้ถึงที่บ้านนะครับและถ้าหากว่าท่านเริ่มได้รับเงินเดือนละ 200 บาทเมื่อไหร่นะครับจะมีการจ่ายย้อนหลังย้อนไปถึงเดือนเมษายนเลยนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ